สวัสดีครับผมอ่านี่เราก็มาอยู่กับ Toyota mighty x กันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา อัปเดตแล้วก็ จะไปเปลี่ยนสายพานเราลิ้นนะครับผมอ่ะมาดูว่าผมทำอะไรไปกับรถคันนี้นะ นั่นก็คือ เปลี่ยนยางครับผมนี่ ยางดีสโตนปียี่สิบห้าเลยนะ ได้มาราคาแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมสี่เส้นใน Lazada นะ อ่าแล้วเรามาดูสภาพ ยางเก่านะครับผมไม่รู้ว่ารอดไปได้ไงนะผมเนี่ยจะเห็นว่าแตกลายงา <laughs> แตกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็แตกลายงานี่ยาคูน่านะเป็นของ บีสโตนอันนี้มิชลินนะครับผมปีสิบห้าทั้งคู่ โอ้โหดู ดอกคือแบบแตกลายงานะครับผม เนี่ย <laughs> ซึ่งผมใส่ยางหน้าใหม่นั่นก็เป็นขนาด สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ สิบห้า ซึ่งก็ขี่ดีเลยนะครับผม แล้วก็ วันนี้เราจะไป เปลี่ยนสายพานทัมมิ่งกัน ซึ่งเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของเรานะไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดและเครื่องพังนะ อ่า เป็นของแท้โตโยต้า นี่ Made in Japan เส้นนี้พันหนึ่งแปดสิบ แล้วก็ ลูกลอก อีกรวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนกันที่อู่เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปอู่กันนะอ่ะเรามาลองสตาร์ทกันดูว่า ตอนเช้าๆอากาศเย็นนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดี๋ยวดูว่า จะจะติดง่ายไหมนะครับผม อ่าชึ่งเดียวติดนะครับผม แต่รอบจะต่ำนะสตาร์ทตอนเช้า นี่เอาเปิดแอร์ อ่าพอเปิดแอร์แล้วมันก็จะช่วยเร่งขึ้นมา ไปเข้าเกียร์หนึ่งปลดเบรกมือ เออ คือการขับขี่เจ้า mighty x ตัวนี้ก็ถือว่า มันไม่อืดนะครับผมช่วงเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามครับ คือต้นมันจัดมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะเฟืองท้ายมันเป็น สี่จุดสาม ก็ได้นะครับผม อ่าซึ่งตอนนี้เฟืองท้ายมันหอนนะ อ่าแต่ตอนตอนวิ่งช้าๆมันยังไม่ดังครับ ถ้าใส่เกียร์สี่เกียร์ห้าขึ้นไปแล้วจะดัง พวงมาลัย power ครับเบา ก็ถือว่าขับดีครับผม ระยะคลัตช์เบรกก็โอเค ดีมาก คันเร่งก็ไวดีนะครับ ไวกำลังดี เอ้ยเข้าเกียร์สามระยะเกียร์ก็เปลี่ยนบูทมาก็แน่น เออ นี่ครับผมแต่ไมล์ความเร็วมันเสียครับผมมันขึ้นเกินนะครับ อาจจะต้อง เปลี่ยนอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะสายไมล์หรือเฟืองไมล์นะ เออ เกียร์สามนะครับ นะครับอัตราเร่งดีครับ ไม่อืดนะครับผม อ่าผมก็แปลกใจนะไม่เคยขับรถเก่าเหมือนกันนะครับ เคยขับแต่รถเก๋งเครื่องบินซินนะ เออรถกระบะเก่าๆคิดว่าจะอืดนะผมได้มาก็ไม่อืด ถือว่า ขับดีครับผมใส่เกียร์สี่เลยนะครับผมเส้นถนนแค่นี้นะ <laughs> เออเพราะว่ารอบก็ค่อนข้างจัด แต่เดี๋ยวว่าเฟืองท้ายมันหอนว่าจะเปลี่ยนเป็นของไทเกอร์ครับผมมันเป็น สี่จุดหนึ่ง มันอาจจะลดรอบได้นิดหน่อย ก็ไม่อยาก เอ่อ เสียเงินมากครับผมถ้าจะไปทดเหมือน สามจุดเก้า สามจุดเจ็ด อะไรมันก็ต้อง เสียค่าจานเฟืองอีกนะแล้วก็ซื้อยกลูกมันก็ หกเจ็ดพัน ครับต้องเป็นของใหม่ อันนี้ หาของไทเกอร์มือสองครับถอดมาราคาไม่เกิน สามพัน นะ ประมาณนี้ครับช่วงล่างก็ถือว่านุ่มนวลนะ รถกระบะที่ช่วงล่างนิ่มนะ อืม นี่ครับอัตราเร่ง นี่มีฟันดำบางๆนะ มันก็ฟูดฟูดฟาดฟาดดีเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับผมวิ่งอยู่เนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบเองนะครับผมไม่ปาไปแปดสิบแล้วนะ เก้าสิบแล้วนะครับเนี่ย วิ่งห้าสิบนะเนี่ยหกสิบก็ไม่ขึ้นร้อยแล้วนะ เอออ่อนไปสี่สิบเลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม อ่าแล้วมันก็พอร้อยแล้วไมค์มันก็จะชอบค้างครับผมต้องตบตบมันลงมา <laughs> เออ อาจจะเป็นที่สายไมค์มั้งครับเพราะว่าสายไมค์มันดังแคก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 ตลอดเลย อ่า นี่อู่ก็อยู่บางคานะครับผมเป็นอู่ รู้จักกันนะ นี่ก็เป็นทางชนบทบ้านนอก มันก็จะ เล็กๆแคบๆนิดนึงนะ หลุมบ่อก็เยอะ เนี่ยครับพอความเร็วประมาณนี้เฟืองท้ายหอนดังมากเลยนะ วอวอเลยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ตัดภาพไปตอนถึงอู่เลย อ่า แล้วก็ไปเปลี่ยนสายพานเราลิ้นกันมานะครับผมนี่ครับค่าเสียหายก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ สายพานเอามาเองนะ เออค่าสายพานก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ผมซื้อมานะ รวมแล้วก็ แล้วตอนนี้ก็มีอีกเรื่องนะครับผมก็คืออ่าตัวเรือนไมล์ของผมนั้นกลับตัวกลับใจมาใช้ได้แล้วครับผม อ่าเนี่ยนะ อ่าเกียร์สามอ่าเกียร์สี่อ่ะความเร็วขึ้นตรงนะครับผม ก่อนหน้านี้ไมล์มันมันจะอ่อนกว่าสี่สิบแล้วแต่ที่ผมบอกนะเออแต่ผมไปทำอะไรมันไปบีบบีบสายมันหน่อยมันก็กลับมาปกตินะงงเหมือนกัน เอาครับผมหลังให้ผมไปเปลี่ยนสายพานเราลิ้นมานะครับ อ่า วันนี้ก็ ทำกันเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะซึ่ง ผมวางแผนไว้ว่าจะทำพวก เบรกนะตอนนี้ สายอ่อนเบรกนะครับผมมันเก่า ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็เบรกมันสู้เท้า เวลาเบรกแล้วมันจึ๊ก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 ครับผม อ่าก็ต้องเจียจานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกเหลือน้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเปลี่ยนสายอ่อนเบรกไล่น้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันคลัตช์ถ่ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะ อ่า แล้วก็ ช่วงล่าง ลูกมงลูกหมากกันเดี๋ยว ก็ต้องดูกันอีกที แล้วก็เฟืองท้ายนะครับผมว่าจะใส่ของ Tiger ดี โฟร์ ดี และ สี่จุดหนึ่ง ยกลูก อ่า มันจะได้ช่วย ทดรอบได้นิดหน่อย แล้วก็เรื่องของสีภายนอกนะผมไปคุยกับอู่สีไปแล้วเขาคิด สามหมื่นห้าพัน บาท ลอกสีทั้งคันนะครับผม ลอกให้บางปั่นเนื้อให้เห็นเนื้อเหล็กเลย พ่นกันสนิมแล้วก็พ่นสีทับ คิด สามหมื่นห้าพัน แล้วก็อุปกรณ์ภายในครับไอ้พวก แตกๆนี่แล้วก็มีถุงเกียร์ตรงนี้แล้วก็วิทยุ นาฬิกาใส่ให้มันครบนะเอามาใส่ให้มันเต็มนะครับแล้วก็พวกฟิล์ม ที่มันเสื่อมสภาพแล้ว อ่า แล้วก็ยางด้วยอ่ะพวกยางขอบกระจกน้ำมันรั่วแล้วยางขอบประตูทั้งหมดนะ อ่า สายไม้ด้วยนะ ถึงมันจะขึ้นแล้วแต่เราก็ ควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่า ดีบ้างไม่ดีบ้างก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับผม <laughs> จะได้จบจบนะ เออแล้วไอ้พวก สวิตช์ไฟเฟยอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ตัวปรับรอบข้างล่างไม่มีนะครับผมมีแต่รู เนี่ย อืม ไม่รู้เขาหายไปไหนนะคันเร่งมันก็จะเนี้ยฟรีๆเงี้ยผมมันตั้งที่ตรงปั๊มอะไม่ได้แล้วนะ ความจริงมันต้องมีไอ้ตัวนี้อันหนึ่ง อืม ก็เดี๋ยว ค่อยหามาใส่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเป็นเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับสวัสดีครับ รวมค่าของกับค่าแรงก็เป็น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับผมก็ถือว่า จบนะครับผมมีเปลี่ยนซีลคอหน้าแล้วก็สายพานสามเส้นด้วยนะ อ่า นี้ก็ใช้กันยาวๆครับผม